ถืกคักเด้อครับ หลายดีครับเพีย พุ้นล่ะครับ หลังนี้ก็หลายครับเพีย เรียบร้อยครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 26 มกราคมเนาะครับ อากาศหนาวๆ ครับเช้านี้ เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวอยู่นี่แหละครับ ช่วงว่าหันฮ้อนกลับมาหนาวอีกแล้ว พาพี่น้องมายามตุ้มกุ้งคือเก่าครับเช้านี้ ห้าหลังครับ เช้านี้หมายใหม่ ทรงคือดีครับพุ้น โดดดงๆ อยู่พุ้น ไปครับ ไปเบิ่งไปลุ้นเช้านี้สิหมานบ่ โอ้ พี้ครับ กอเต็มอยู่พี้ ทรงคือดีครับเพีย ถืกคักเด้อครับ ไหมไหมไหม พี้ครับ โอ้ หลายคักเด้อครับ หลังที่สองหลายครับบัดนี้ อุ้ย เข้าดีดีครับ ผ้าสอดตัวนี้ หนูกัด เพียครับ หลังนี้ก็หลาย โอเค สามหลังนี่ขึ้นครับ หลังแรกครับ หลายดีครับเพีย ว่าสิไปใส่ด่างก็บ่ได้ใส่ดอกครับ คายาก ขึ้นไปไฮ่ไปส่องเบิ่ง มันยอดแห้งยอดนั่นลงเบิด ตายเบิดแล้วครับ เลยว่าสิถอนมัน กู้มัน มันสำปะหลังล่ะครับ ปลูกไว้แต่พุ้น บ่ทันฮอดขวบ บ่ทันได้พอกู้ดอกครับ ยังสิกู้ ตายเบิด ได้อยู่ครับ ถ้วยใหญ่อยู่หลังนี่ หลังที่สองครับ หลังนี้แหละครับ ถืกหลายเพีย พุ้นนะครับ ปลาบู่ก็มี อีกะปูก็มีครับบ้าน บ่เอาดอกครับ กะปูใกล้จิบแล้วครับ หายากแต่ดีครับ ปูทางบ้านผมใกล้จิบเบิดแล้ว บ่เอาดอกครับ ตัวเดียวหนึ่ง ปูก็สิจิบแล้ว ปลาไหลก็สิจิบแล้ว หลังนี้ก็หลายครับเพีย ไปเอาสองหลังขึ้นมากันครับบัดนี้ ครับหลังที่ห้า หลังที่สี่แม่นล่ะ เอา ลืมหันกล้องลงตัวนี้ครับ โอ้ย เทจนแล้วล่ะ หลังที่ห้าครับ โอ้ หลายดีครับพี่ กำลังเข้าดีๆ ครับ เช้านี้ก็ได้ หมานอยู่ครับ เรียบร้อยครับ กุ้งก็งาม ปลาบ่ปนหลายครับเช้านี้ นี่แหละครับ กุ้งงามๆ ดีครับพุ้นนะ มันหมานครับ ได้อยู่ดอกครับ โลอยู่ดอกครับ มันก็ได้ หาหลังครับ มันหมาน ไข่อยู่ดอกครับลงมาใส่มาหากระไดพ่อได้อยู่ได้กิน เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องจึงได้กับฝากก็เลยกดติดตามในเด้อครับใจเบิ่งใจหนุนใจเชียร์เนี่ย พอกันไม่คลิปหน้าพุ่นครับอยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงนำด้วยทุกท่านครับ สวัสดีครับ มันหมานครับเจ้านี่กระได ไปครับคุณเมื่อเลือกครับบานนี้ กันซ่อนตัวดีครับ